เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดลึกลับกันอีกแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาไปดูเรื่องลึกลับที่สามารถมองเห็นได้จาก Google Map นะครับวันนี้นะครับไม่ใช่คลิปของ SCP นะครับเราไปเรื่องอื่นกันบ้างนะครับวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลจากเว็บ Reddit อีกแล้วนะครับระหว่างที่ผมกำลังท่องเว็บ Reddit เดี๋ยวผมไปเจอภาพนี้ฮะเป็นภาพที่ Google นะครับรถของ Google Map เนี่ยถ่ายภาพป่าแห่งหนึ่งนะครับโดยที่ภายในรูปนะครับมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นนะครับเป็นแสงสีม่วงนะครับกับสีดำทำเหมือนรูปมันเสียเหมือนภาพมันเสียแต่มันชวนสยองมากๆเลยนะครับโพสต์นี้นะครับถูกโพสต์เมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับจากผู้ใช้งานนะครับที่ชื่อว่า conscious_q นะครับโพสต์เมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับเอาเว็บนะครับแปลมาเป็นภาษาไทยมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมจะพยายามอ่านให้มันพอจะเข้าใจนะครับพบความผิดปกติของสีที่ชวนสยองในป่าใกล้ฮันติงตันแคลิฟอร์เนียนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็มีการพูดคุยกันในเว็บ Reddit นะครับอันนี้คนนี้นะครับบอกว่า 110% นะครับน่าจะเป็นป่าผีสิงนะครับคนนี้นะครับบอกว่าเรียกมูลนิธิ SCP นะครับเขาดึงไป SCP อีกแล้วนะครับแต่วันนี้เราไปเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ SCP กันบ้างนะครับสีสันนอกอวกาศมันเป็นแค่สีและไม้ก็ไหม้มาถึงเป็นไม้ที่ไฟไหม้นะครับแล้วก็มีความเห็นอีกมากมายนะครับได้รับกระแสที่ดีมากๆนะครับในเว็บ Reddit มีการพูดคุยกันเยอะมากๆนะครับดังนั้นนะครับผมก็เลยไปสืบค้นตามที่อยู่ของสิ่งต่างๆนะครับตรงนี้ว่าไอ้ป่านี้มันอยู่ที่ไหนนะครับจนได้พิกัดมานะครับเราก็ไปกันเลยนะครับพิกัดนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับอยู่ในแคลิฟอร์เนียอยู่ในป่าในส่วนตรงนี้นะฮะถ้าเราซูมไปตรงนี้นะครับจะเป็นจุดสิ้นสุดของป่าและเราก็โดดลงไปเราจะเจอกับภาพหนึ่งนะฮะเป็นภาพที่ถ่ายเมื่อปี 2007 นะครับถือว่าเก่ามากๆภาพตรงนี้ยังดูปกติอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชม และเมื่อเข้าไปเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันก็ปกติดีนะครับไม่มีอะไรนะครับเมื่อเราเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับป่านี้ก็ชวนสยองขึ้นเรื่อยๆนะครับดูสิ เข้าไปอีกนะครับพอเข้าไปถึงจุดนี้นะครับเราก็จะเริ่มเจอสิ่งแปลกๆและภาพที่เปลี่ยนไปนะครับภาพนี้ทุกถ่ายเมื่อปี 2015 นะครับมันเริ่มจากตรงนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยภาพนี้คือภาพเดียวกันที่เขาเอามาโพสต์ในเว็บ Reddit นะครับท่านผู้ชมดูดิความน่าสงสัยของมันก็คือกล้องนะครับมันเปลี่ยนมุม ได้ด้วยนะครับตอนแรก มันถ้าเกิดภาพมันเสียนะมันเสียด้านนี้ใช่ไหม พอเข้าไปอีกหน่อย มันมาเสียด้านนี้ฮะแล้วไปอีกภาพหนึ่งมันกลับไปข้างหลังท่านผู้ชมงงไหม ว่าไอ้จุดที่ภาพมันเสียมันคือจุดเดียวกันเว้ยก็คือตอนแรกภาพมันเสียตรงนี้ใช่ไหมมันควรจะไปเสียข้างหน้าอีกทีนึงแต่มันดันกลับไปเสียที่เดียวกันที่พื้นที่เดียวกันที่มันเสียครั้งแรกใครจะไปรู้นะมันอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างในส่วนตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราย้อนเวลาไปดูในปี 2007 เนี่ยก็จะเป็นป่าที่ดูไม่มีอะไรนะแต่พอปี 2015 เนี่ยท่านผู้ชมบริเวณตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเรากระเถิบไปด้านหน้าอีกภาพก็กลับมาตรงนี้ฮะแล้วตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เคยมีภาพเสียใช่ไหมมันจะวนไปอย่างเงี้ยป่าเนี้ยนะฮะดูดิ เนี่ย แล้วภาพเป็นชวนสยองมากๆเลยนะครับซึ่งจากการสืบค้นเนี่ยนะครับผมก็เคยเห็นนะครับภาพแบบนี้ใน Google Map เยอะพอสมควรนะครับหลายภาพเลยนะครับที่มันจะมีความผิดพลาดที่เกิดจากแสงสีม่วงแบบนี้นะครับแต่ไงก็แล้วแต่เนี่ยมันชวนสยองมากๆเลยนะครับในภาพถ่ายที่ได้มาตรงนี้นะครับดูสิ โอ้โหน่ากลัวนะครับแล้วบรรยากาศรอบข้างเนี่ยนะครับอาจจะมีสิ่งลึกลับอะไรอยู่ก็ได้นะครับหรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดของกล้องถ่ายของรถ Google Map นะครับอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับอาจจะไม่ได้มีเรื่องลึกลับอะไรแต่ยังไงก็แล้วแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันค่อนข้างชวนสยองมากๆเลยนะครับดูสิพิกัดลึกลับใน EP นี้นะครับอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่ยืดยาวอะไรนะครับแค่จะพามาดูนะครับภาพถ่ายชวนสยองเฉยๆนะครับที่มันเกิดความผิดพลาดนะครับและทำให้เราคิดไปต่างๆนานาได้นะครับท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยแล้วส่วนพิกัดอันนี้นะครับเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถไปสำรวจกันได้เลยนะครับสำหรับแฟนๆ SCP นะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใน EP หน้าๆเดี๋ยวขอทำข้อมูลอีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมี SCP ตัวอื่นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกแน่นอนนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ใครชื่นชอบรายการพิกัดลึกลับเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับทุกการกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้เราได้ดีมากๆถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับไม่อยากจะพลาดคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับทำไมท่านผู้ชมไม่ลองกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้แล้วฮะถ้าเกิดผมลงคลิปเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนท่านผู้ชมก่อนเลยครับจะได้มาคอมเมนต์กันเป็นคนแรกๆเลยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย